เป็นเจ้าของรถยนต์ Suzuki Celerio Compact Eco Car สุดคุ้มค่าได้ง่ายแล้ววันนี้ กับราคาเริ่มต้นเพียง สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท พร้อมโปรโมชั่นผ่อนเริ่มต้นเดือนละ สามพันสามร้อยสอง บาท นานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือน ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือสอบถามได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ ลุ้นการ์ดนักเตะสุดเจ๋ง พร้อมรับของรางวัลอีกมากมายและอย่าลืมทำภารกิจปลดล็อก กับเกมฟุตบอลอันดับหนึ่งที่คุณเล่นแล้วจะยิ่งหลงรัก ที่ เอฟ ซี Online เท่านั้นคลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย สวัสดีครับพบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดงครับ ในวิดีโอวันพุธที่ สิบห้า พฤษภาคมครับ กลางเดือนพอดีนะครับ วันนี้เนื้อหาที่นำมาฝากกันเกี่ยวกับยูไนเต็ดมีพรีวิวก่อนเกมเจอนิวคาสเซิลคืนนี้เวลาตีสองตรงครับ เล่นที่โอลด์ทราฟฟอร์ดซึ่งเป็นเกมนัดสุดท้ายในบ้านครับ หลังจากนี้ก็จะเป็นเกมเยือนครับ ที่บุกไปเยือน เอเม็กซ์ Stadium ของไบรตันในนัดสุดท้ายฤดูกาลนัดที่ สามสิบแปด แล้วค่อยไปเล่นกับแมนซีนัดชิง เอฟ เอ คัพวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะครับ การอำลาทีมของเราเฟลวารานครับ แล้วก็เทนฮากเนี่ยพูดถึงกระแสวิจารณ์ที่มีต่อลามูสฮอยลุน แมนยูเต็ดมีโอกาสจะเซ็นฟรีนักเตะคนหนึ่งครับ แล้วก็ข่าวดีลผู้เล่นใหม่ราคาไม่แพงที่น่าจะถูกใจแฟนๆแน่นอนท่านไหนเพิ่งเข้ามารับชมช่องของพวกเราและชื่นชอบก็รบกวนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ก่อนที่จะถึงนัดสุดท้ายในโอลด์ทราฟฟอร์ดครับ หลายๆคนคาดหวังว่าเกมนัดสุดท้ายในบ้านที่เล่นต่อหน้าแฟนๆเนี่ยจะทำได้ดีกับการจัดทีมของเทนฮากนักเตะลงไปสู้นะครับ ยี่สิบสี่ เกมก่อนหน้านี้ในโอลด์ทราฟฟอร์ดซีซั่นปัจจุบันเนี่ยชนะไปแค่ สิบสอง เกมครับ เสมอ สาม แล้วก็แพ้ไปถึง เก้า ทำได้ สามสิบแปด ประตูแล้วก็เสีย ยี่สิบหก ประตูทุกรายการครับ ต้องบอกว่าโอ้โหสถิติชนะแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แล้วก็แพ้ไปมากถึง เก้า เกมครับ เสมอแค่ สาม เรื่องนี้นี่ต้องรีบแก้ไขโดยด่วนครับ ใครจำได้ฤดูกาลหนึ่งของเลกูน่าโซชาก็สถิติในบ้านไม่ค่อยดี แต่ว่าเกมเยือนเนี่ยดีมากๆ ไม่แพ้ติดต่อกันเป็นสถิติของพรีเมียร์ลีกเลยนะครับ แต่ว่าในทางกลับกันเนี่ยเทนฮากมีปัญหาเกมในบ้านฤดูกาลนี้จริงๆ เช่นเดียวเกมเยือน ซึ่งพวกเขาประตูที่เสียติดลบอยู่ในพรีเมียร์ลีกครับการเตรียมทีมเจอนิวคาสเซิลน่าสนใจมากๆว่าเทนฮากจะจัดตัวแบบไหนนะครับ ใช้ผู้เล่นกำลังหลักกี่คน ตัวผู้เล่นที่จะกลับมามีใครบ้าง แล้วก็เลือกจะใช้ดาวรุ่งมากแค่ไหน มาดูอัปเดตก่อนเกมที่จะเจอกับนิวคาสเซิลคืนนี้ครับ เตะเวลาตีสองตรง แมนยูเต็ดคาดหวังว่าจะมีนักเตะหลายคนเนี่ยกลับมาสู่ทีมได้ แต่ก็ต้องรอเช็คฟิตอีกทีนึงด้วยครับ มาคัส แรชฟอร์ดยังรักษาการบาดเจ็บชายโครงและก็ส้นเท้าอยู่เขารู้สึกมั่นใจว่ารอยช้ำที่ชายโครงเนี่ยหายดีแล้ว แต่ว่ายังเจ็บที่ส้นเท้าอยู่ครับ ก็น่าจะกลับมาได้ในเกมเจอกับไบรตัน ตามข้อมูลของซามูเอล ลัคเคอร์นักข่าวแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิว ส่วนนักเตะคนอื่นๆเนี่ยมีอัปเดตเพิ่มเติมดังนี้เทนฮากเผยว่าลิซานโดร มาร์ติเนสเนี่ยอาการบาดเจ็บไม่มีแล้วครับและอยากลงเล่นมากๆแต่เขาตัดสินใจที่ไม่เสี่ยงในเกมเจออาร์เซนอลอย่างไรก็ตามเนี่ยเกมเจอกับนิวคาสเซิลเทนฮากเปิดโอกาสให้ลิซานโดร มาร์ติเนสจะกลับสู่ทีมนะครับแต่ว่าเขาจะประเมินอีกทีนึงว่าจะได้มีส่วนร่วมมากน้อยแค่ไหนจะเป็นตัวสำรองเปลี่ยนลงมาหรือเป็นตัวจริงเลย ส่วนเมสันเมาท์นี่ยังเร็วเกินไปในเกมนี้ครับอาจจะกลับมาในเกมเจอกับไบรตันส่วนอาการของอามัดเดียโลที่เจ็บจากเกมที่แล้วจนโดนเปลี่ยนตัวออกนาทีเจ็ดสิบที่แพ้อาร์เซนอลศูนย์ต่อหนึ่งไม่ได้มีปัญหาร้ายแรงอะไรเขาสามารถกลับมาฟิตอีกครั้งหนึ่งในการเจอกับทีมสาลิกาดง มาคาส แรชฟอร์ดกับบรูโน่ แฟร์นันเดสทั้งคู่ซ้อมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแต่ว่าพลาดเกมอาร์เซนอลนะครับพวกเขาทั้งคู่กำลังพัฒนาร่างกายให้กลับมาสู่ทีมได้อีกครั้งเทนฮากบอกว่าถ้าทั้งคู่จะเล่นในเกมนัดชิงชนะเลิศเจอแมนซีเนี่ยต้องมีเวลาให้พวกเขาได้ลงเล่นครับและรักษาสมดุลทีมให้ดีถ้ามีอาการบาดเจ็บอีกเนี่ยทีมจะแย่ลงแล้วก็จะพลาดใช้งานนักเตะคนสำคัญนะครับขณะที่ลุคชอวิกตอร์ลินเดเลิฟแฮร์รี่แม็กกวายราเฟลวาราน ไทเลลมาเลเซียและก็อองโตนี่มักเซล ยังไม่พร้อมในเกมเจอกับนิวคาสเซิลครับแม้ว่าอองโตนี่มักเซลจะกลับมาซ้อมได้แล้วก็ตาม อีกคนที่ลุ้นว่าจะเป็นตัวจริงหรือเปล่าก็คือวิลลี่คามาร่าครับที่ลงไปสำรองในเกมเจออาร์เซนอลถ้าได้เล่นตัวจริงก็จะได้จับคู่กับจอห์นนี่อีแวนและเป็นเซนเตอร์แบ็กอาชีพทั้งสองคนครับแต่ถ้ายังลงไม่ได้คาเซมิโร่คงต้องลงต่อไปก็เป็นตำแหน่งหนึ่งที่หลายๆคนเป็นห่วงกับผู้เล่นตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามของแมนยูเต็ดครับผู้รักษาประตูอังเดรโอนาน่าก็หลังสี่คน เดียโกดาโลอารอนวิสซาก้าครับน่าจะยืนแบ็คอยู่ที่ว่าใครเล่นฝั่งไหนเซนเตอร์น่าจะเป็นวิลลี่คามาร่าลงได้จับคู่จอห์นนี่อีแวนตรงกลางคาเซมิโร่คอบบี้ไมนูนะครับแล้วก็ลุ้นความฟิตของบูโน่ถ้าลงไม่ได้อาจจะเป็นโซเฟียอัมราบัตลงไปยืนหรือไม่ก็สกอตต์เปโทมิเน่ครับแล้วดัน ไมนูขึ้นมาเล่นสูงหน่อย ปีกสองฝั่งผมมองว่าอามัดเดียโลถ้าฟิตพอน่าจะเล่นตัวจริงต่อไปกับอเลนโดกานาโชนะครับแต่ถ้าฟิตไม่พอก็จะเป็นแอนโทนีกับกานาโชส่วนหน้าเป้าลามุสฮอยลุน ต่อกันที่การอำลาราเฟลวารานครับที่จะออกจากทีมในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้หลังหมดสัญญาแล้วก็มีการแถลงออกมาแล้วจากสโมสรนะครับวารานเนี่ยเป็นกองหลังที่หลายคนชื่นชอบเป็นอย่างมากกับฟอร์มที่สม่ำเสมอในเวลาที่ได้ลงสนามครับช่วยทีมอย่างเต็มที่เป็นกองหลังที่แน่นอนคนหนึ่งแต่มีปัญหาการบาดเจ็บค่อนข้างบ่อย ล่าสุดเนี่ยเขาประกาศอำลาทีมจากวิดีโอส่วนตัวที่โพสต์ออกมาตามโซเชียลมีเดียของตัวเองครับบทสัมภาษณ์บอกว่ามันเป็นช่วงเวลาไม่กี่ปีที่น่าเหลือเชื่อกับการได้ลงเล่นให้กับสโมสรที่พิเศษและสวมเสื้อตาสโมสรแห่งนี้ครั้งแรกที่ผมลงไปเปิดตัวที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในฐานะนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันสุดยอดมากๆครับมันบ้าคลั่งจริงๆบรรยากาศเหลือเชื่อผมตกหลุมรักสโมสรแห่งนี้แล้วแฟนบอล กูต้องลงเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดเพื่อเข้าใจว่าเราทำหน้าที่ในฐานะตัวแทนของสโมสรอย่างไร สำหรับลูกๆของผมที่นี่ก็คือบ้านเหมือนกันครับ และมันก็เป็นสิ่งที่พิเศษสำหรับผมไปตลอดชีวิต ตอนแฟนๆไปที่เวมบลีย์ในนัดชิงชนะเลิศคาราบาวคัพเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมีบางอย่างที่พวกเขาจดจำไปตลอด และพวกเขาก็ได้สิ่งที่เหลือเชื่อคือแชมเปี้ยนครับ แม้ว่าพวกเราจะผ่านช่วงเวลายากลำบากตลอดซีซั่นที่ผ่านมา แต่ผมคิดว่าอนาคตของเราจะดีขึ้น และมีเจ้าของใหม่ที่เข้ามาด้วยแผนงานและกลยุทธ์ที่ชัดเจนมากๆ ผมจะไปโอลด์แทรฟฟอร์ดในเกมเหย้านัดสุดท้ายของฤดูกาลในเกมเจอกับนิวคาสเซิลคืนนี้ครับ และมันจะเป็นช่วงเวลาที่ผมอินกับมันอย่างมากแน่นอน วารานมีข่าวเชื่อมโยงกับทีมในซาอุดิอาระเบียหลายทีมครับ โดยเฉพาะอัลนาเซอร์กับอัลเอลจิฮัด เช่นเดียวกับในเมเจอร์ลีกสหรัฐอเมริกาด้วยที่สนใจดึงเขาไปร่วมสโมสรนะครับ ก็น่าจะเป็นสโมสรท้ายๆของวารานแล้ว หลังจากย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ความยอดเยี่ยมของเขาครับ ความเป็นมืออาชีพ กองหลังที่เหนียวแน่น ความรักที่มีให้สโมสรและเป็นกันเองกับแฟนๆครับ หลายๆคนชื่นชอบเขาในจุดนี้ ขอให้นายโชคดีและขอบคุณช่วงเวลาที่เราอยู่ด้วยกัน สโมสรแห่งนี้พร้อมต้อนรับราฟาเอล วารานเสมอ กับกระแสวิพากษ์วิจารณ์ที่มีต่อลามุสฮอยลุนครับว่าอาจจะไม่เหมาะกับทีมหรือว่ายังไม่ช่วยทีมได้อย่างเต็มที่เท่าที่ควร เทนฮากก็ออกมาปกป้องนักเตะบอกว่าฮอยลุนมีอาการบาดเจ็บถึง สาม ครั้งในฤดูกาลนี้ครับ แล้วก็เขายิงไป สิบสี่ ประตูแล้ว เทนฮากก็อยากให้แฟนๆให้กำลังใจรวมถึงสื่อก็ support ฮอยลุนมากขึ้น นั่นคือสถิติที่บ่งบอกว่าเขาเป็นนักเตะที่ดีครับ แล้วก็เป็นนักเตะอายุน้อยด้วย เราตัดสินใจซื้อเข้ามาเพราะเรื่องของอนาคตด้วย เขาต้องพัฒนาต้องก้าวหน้า แล้วก็ต้องการเวลา บางครั้งมันก็มีขึ้นขึ้นลงลงบ้าง ก่อนช่วงหน้าหนาวเนี่ยเขาพยายามดิ้นรนเพื่อยิงประตูแรกในพรีเมียร์ลีก และเขาก็ทำมันได้ครับ เขามีบุคลิกที่แข็งแกร่ง บางครั้งคุณอาจจะมีช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่ว่าผมแน่ใจว่าเขาจะต่อสู้ในแบบของเขา กระตือรือร้นขึ้นมาเพื่อกลับสู่ฟอร์มที่ดีในทุกๆนัด มั่นใจมากขึ้นกับตัวเขาและเขาใกล้จะอยู่จุดนั้นแล้ว มาดูหนึ่งดีลที่น่าสนใจครับที่นำมาฝากกันก็คือกองหลังที่ถูกพูดถึงตามหน้าสื่อตอนนี้ หลายๆสื่อเยอะมากในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา เพราะว่าจะเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์นะครับ เป็นนักเตะที่จะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์ ก็คือโทซินนาดาราไบโอโยกองหลังของฟูลแลม โดยข่าวนี้เชื่อมโยงมาตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ก่อนแล้วว่ายูไนเต็ดสนใจ เพราะว่าเป็นนักเตะที่ไม่มีค่าตัว สามารถเซ็นฟรีมาได้เลย คล้ายๆคริสเตียน เอริคเซ่นในช่วงซัมเมอร์ก่อนที่เทนฮากดึงเข้ามา ใน Twitter ต่างประเทศวิเคราะห์กันว่าจริงๆแล้ว list ของโทซินนาราไบโอโยเป็น list ที่เกี่ยวเนื่องกับบอร์ดบริหารชุดใหม่ อย่างเจสันวิลค็อก แล้วก็โอมาเบอร์ด้าครับ เคยทำงานกับแมนซี่จัดการในทีมช่วงที่โทซินเป็นดาวรุ่งของแมนซี่ในช่วงนั้นครับ แล้วทำให้ list นี้มาเชื่อมโยงกับยูไนเต็ดในปัจจุบัน ซึ่งเขาสามารถเล่นเซนเตอร์ได้ดีนะครับ แล้วก็เป็นนักเตะที่ใช้งานได้ หมุนเวียนลงสนามได้ และไม่จำเป็นต้องเป็นตัวหลักตลอดครับบวกกับช่วงซัมเมอร์แมนยูไนเต็ดอาจจะต้องเสริมเซนเตอร์ถึง สอง คนครับ การเซ็นฟรีหนึ่งดีลแล้วก็ซื้อหนึ่งดีลอาจจะประหยัดงบประมาณไปได้เยอะ สามารถเผื่องบประมาณไปเสริมดีลอื่นได้ โดยข้อมูลจากไดเมเชนักข่าวอังกฤษเนี่ยบอกว่ายูไนเต็ดต้องแย่งดีลนี้กับนิวคาสเซิลครับ ซึ่งสนใจโทซินอยู่ด้วยเช่นกัน ขณะที่อีกคนหนึ่งครับ เป็นเป้าหมายของยูไนเต็ดมายาวนานตั้งแต่ซัมเมอร์ปีก่อน แล้วก็ข้อมูลบ่งบอกชัดเจนว่าเขา ยังไม่ชัวร์ว่าจะได้อยู่กับทีมต่อไปหรือเปล่านั่นก็คือเจเรมี่ฟิมปงแบ็คขวาของเลเวอร์คูเซ่นครับรายงานจากบิลสื่อเยอรมันเองบอกว่ายังไม่แน่ใจว่าเลเวอร์คูเซ่นจะเก็บเขาไว้กับทีมฤดูกาลหน้าได้หรือเปล่าเพราะว่ามีค่าฉีกสัญญาที่ สี่สิบ ล้านยูโรครับแล้วเทนฮากรวมถึงแมนยูเต็ดชื่นชอบฟิมปงเป็นอย่างมากครับอยู่ในแผนงานที่ทีมอยากดึงตัวมาตั้งแต่ซัมเมอร์ปีก่อน มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะดึงฟิมปงมาร่วมทีมนะครับซึ่งเรื่องนี้ต้องรอดูการตัดสินใจในช่วงท้ายฤดูกาลจากบอร์ดบริหารว่ามีงบประมาณเหลือหรือเปล่าเพราะว่าแบ็คขวาเนี่ยไม่ใช่ตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งสำคัญสูงสุดในการเสริมทีมโดย บิลอธิบายต่อว่าดีลนี้จะเกิดขึ้นได้ก็คือเทนฮากต้องอยู่กับทีมต่อเพราะเป็นนักเตะในแผนงานของเขานะครับ จุดที่ทำให้แบ็คขวายังเป็นข่าวเชื่อมโยงอยู่ในช่วงหลังก็เพราะว่าเทนฮากยังไม่เคยซื้อแบ็คขวาในยุคของเขาครับทุกตำแหน่งเนี่ยเคยซื้อหมดแล้วมีแค่แบ็คขวากับปีกซ้ายที่เขายังไม่เคยซื้อเข้ามาสู่ทีมใช้มรดกตกทอดจากกุนซือคนก่อนๆและข่าวดีของพลพรรคปีศาจแดงครับเดวิดออนซีนรายงานว่าแมนยูเต็ดและบรูโน่แฟร์นันเดสมีการนัดหารือกันครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วทั้งสองฝ่ายยืนยันชัดเจนว่าต่างต้องการสู้ร่วมกันต่อไปและบรูโน่อยู่ในแผนการทำทีมไม่ปล่อยไปไหนแน่นอนครับเรื่องนี้น่าทำให้แฟนๆหายห่วงได้คิดเห็นอย่างไรพิมพ์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้กับทุกประเด็นของวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบเนื้อหาที่นำมาฝากกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจเราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตายสวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกันและหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ